เซจิวน้องมีโต๊ะวางป่ะโต๊ะกลางด้านในสุดเลยครับน้องมีเด็กเปล่าเชอรี่ปีโป้ไม่แล้วครับสีน้องมีคาราโอเกะเปล่าไปขอไม้พี่ลมพรน้องไปขอเจดดาหาหน่อย ตมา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 ลูกตาตาลูกตาไม่รับประทานจุดอกใจน้องไปขอสายยันดีกว่าผมไปเข้าห้องน้ำน,นะครับเตียห้องน้ำตรงไปขวามือเลยคะ่ะไก่จ๋า ได้ยินไหมวะกลับบ้านขอบคุณครับแล้วบอกกันตามกันจ้าเขาบอกกันกลับเองมาตามโอ้โหตามตายเลยอย่างเงี้ยโห